สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง หลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ว่าเราจะเรียนแล้วจะได้อะไรบ้างครับ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ในนี้มีอะไรอยู่บ้างครับ เก่งมากเลยครับ ที่จำได้มีตารางร้อย ตารางสิบ และตารางหน่วยนะครับ ซื้อลูกปัดมา สามร้อยสิบสอง เม็ดนะครับ สามร้อย กับหนึ่งสิบ กับสองหน่วยหรือ สามร้อยสิบสอง นะครับ ทีนี้เราไปดูในแต่ละหลักว่ามีเลขอะไรอยู่บ้างครับ หลักหน่วยมีเลขอะไรครับ ถูกต้องครับ มีเลขสอง หลักสิบละครับ เลขหนึ่งครับ หลักร้อย เลขสามครับ เอาไปดูนะครับว่าในแต่ละหลักมีค่าอย่างไรนะครับ สามในหลักร้อยมีค่าเป็นสามร้อย หนึ่งในหลักสิบมีค่าเป็นสิบนะครับ สองในหลักหน่วยมีค่าเป็นสองนะครับ เดี๋ยวนี้มาดูในการเขียนในรูปกระจายนะครับ สามร้อยสิบสอง เท่ากับ สามร้อย บวกสิบ บวกสองนะครับ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆนะครับอันนี้มีเท่าไหร่ครับ มีอะไรอยู่บ้าง จำได้ไหม ถูกต้องครับ มีตารางร้อยและตารางหน่วยนะครับ หกร้อย กับศูนย์ สิบ กับเจ็ดหน่วย หรือหกร้อยเจ็ดนะครับ เที่ยวนี้ไปดูตัวเลขในแต่ละหลักนะครับ หลักหน่วยมีเลขอะไรครับ เลขเจ็ด หลักสิบแล้วครับ เลขอะไรครับ เลขศูนย์ ถูกต้องครับ เลขศูนย์ หลักร้อยมีเลขอะไร เลขหกต่อไปไปดูค่าแต่ละหลักนะครับ หก ในหลักร้อยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ มีค่าเป็นหกร้อย ศูนย์ ในหลักสิบมีค่าเป็นศูนย์นะครับ เจ็ด ในหลักหน่วยมีค่าเป็นเจ็ด ดูการเขียนในรูปกระจายนะครับ หกร้อยเจ็ด เท่ากับ หกร้อย บวกศูนย์ บวกเจ็ด หรือเขียนว่า หกร้อย บวกเจ็ด ก็ได้นะครับ ถ้าเลขโดดในหลักใดเป็นศูนย์นะครับอาจจะละการเขียนเลขโดดนั้นได้นะครับ ก็บอกแล้วถ้าเลขโดดในหลักใดเป็นเลขศูนย์นะครับอาจจะละ เขียนเลขโดดนั้นได้นะครับเหมือนตัวนี้เห็นไหมครับก็คือหกร้อยบวกเจ็ดมันก็คือหกร้อยเจ็ดเหมือนกันส่วนตรงนี้เขียนหกร้อยบวกศูนย์บวกเจ็ดก็ถูกนะครับเขียนได้ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้แหละครับมีเท่าไหร่ครับ เก่งมากเลยครับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กับศูนย์ร้อยกับศูนย์สิบกับศูนย์หน่วยหรือ หนึ่งพัน แสดงว่า เลข ในหลักแต่ละหลักเห็นไหมครับตัวเลขหลักหน่วยเป็นเลขอะไรครับ เลขศูนย์ครับ หลักสิบละครับก็เป็นเลขศูนย์หลักร้อย ก็เป็นเลขศูนย์เหมือนเดิมครับ ส่วนหลักพันเป็นเลขอะไรครับ เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน เป็นเลขสี่หลัก เลขโดดศูนย์อยู่ในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมีค่าเป็นศูนย์นะครับ เลขโดดหนึ่งในหลักพันมีค่าเป็น หนึ่งพัน นักเรียนอย่าลืมนะครับ หนึ่งพัน คุณครูบอกแล้วเมื่อเขียน ครบสี่หลักเมื่อเขียนหนึ่ง สอง สามเขียนมาตัวที่สามต้องใส่เครื่องหมายอะไรครับจุลภาคนะครับกั้นเอาไว้ทุกตัวที่สามนะครับนับมาจากหลังหนึ่ง สอง สามนะครับ เห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามแล้วค่อยใส่เครื่องหมายจุลภาคนะครับ เลขโดดทางขวาสุดเห็นไหมครับนักเรียนดูให้ดีทางขวาสุดคือ หลักหน่วยนะครับ ต่อไปเลขโดดทางซ้ายของหลักหน่วย จะอยู่ในหลักสิบนะครับ เลขโดดทางซ้ายของหลักสิบจะอยู่ในหลักร้อยนะครับ และเลขโดดทางซ้ายของหลักร้อยจะอยู่ในหลักพันนะครับ เอาต่อไปนะครับบอกจำนวนในช่องว่างนี้นะครับ และเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะครับเห็นไหมครับ ข้อหนึ่ง สี่ร้อย อ่านว่าอะไรครับตรงนี้คุณครูจำไม่ได้แล้ว เก่งครับอ่านว่าสี่ร้อยเอ็ดถูกต้องครับ เลขสี่อยู่ในหลักร้อย มีค่าสี่ร้อย เลขศูนย์ในหลักสิบมีค่าศูนย์ถูกต้องครับ เลขหนึ่งในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็นหนึ่งใช่ครับ นักเรียนดูเขียนในรูปกระจาย สี่ร้อยเอ็ดเท่ากับสี่ร้อยบวกศูนย์บวกหนึ่ง หรือสี่ร้อยเอ็ดเท่ากับสี่ร้อยบวกหนึ่งนะครับคุณครูบอกแล้วตัวนี้เมื่อไหร่มีเลขศูนย์ จะเขียนได้ แบบ อย่างแรกก็คือสี่ร้อยบวกศูนย์บวกหนึ่งหรือสี่ร้อยบวกหนึ่งเลยนะครับเพราะเขาบอกแล้วว่าถ้าหลักใดมีเลขศูนย์อยู่อาจจะละ ไม่เขียนนะครับในหลักนั้น แปดร้อยเก้าสิบ เห็นไหมครับแปดในหลักร้อยมีค่าแปดร้อย เก้าในหลักสิบ มีค่าเก้าสิบ ศูนย์ในหลักหน่วยมีค่าศูนย์นะครับเขียนในรูปกระจายแปดร้อยเก้าสิบ นักเรียนเห็นไหมครับจะเขียนได้ว่าแปดร้อยบวกเก้าสิบบวกศูนย์หรือแปดร้อยเก้าสิบเท่ากับแปดร้อยบวกกับเก้าสิบนะครับก็ถูกต้องเหมือนกันเพราะเขาบอกแล้วเลขศูนย์อยู่ในหลักใดเราสามารถละไม่เขียนได้นะครับ อันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เจ็ดอยู่ในหลักอะไรครับ ถูกต้องครับหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อย ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นห้าสิบ สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นสามนะครับเอามาเขียนในรูปกระจายก็เขียนได้เหมือนนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบสามเท่ากับเจ็ดร้อยบวกห้าสิบบวกสามนะครับ ครับสองร้อยแปดสิบสี่ ในแต่ละหลักครับเห็นไหมสองอยู่หลักอะไรครับหลักร้อยถูกแล้วครับมีค่าเป็นสองร้อย แปดอยู่ในหลักสิบครับมีค่าเป็นแปดสิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยครับมีค่าเป็นสี่นะครับพอมาเขียนในรูปกระจายนะครับสองร้อยแปดสิบสี่ก็คือสองร้อยบวก แปดสิบบวกด้วยสี่นะครับ เอาดูข้อนี้ข้อนี้อ่านว่ายังไงครับ ช่วยคุณครูอ่านหน่อยครับ อ่านว่าหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ ครับไม่ใช่นะครับนักเรียนตอบถูกเลยครับอ่านว่าหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นหนึ่งร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นศูนย์ หนึ่งอีกตัวอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นหนึ่งนะครับเวลานำมาเขียนในรูปกระจายนะครับ หนึ่งร้อยเอ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยบวกศูนย์บวกหนึ่งหรือ หนึ่งร้อยเอ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยบวกหนึ่งนะครับ เอานะครับตอนนี้คุณครูจะสรุปให้ฟังนะครับเรื่องที่เราเรียนมา การเขียนจำนวนในรูปกระจายเป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้นนะครับ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะครับ ให้เขียนอยู่ในรูปกระจายนะครับ ทำลงในสมุดนะครับเขียนให้สวยๆนะครับถ้าเขียนไม่สวยคุณครูตรวจแล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใหม่นะครับ เห็นไหมครับให้เขียนอยู่ในรูปกระจาย แปดร้อยยี่สิบเขียนได้ยังไงครับ เขียนด้วยแปดร้อยบวกยี่สิบบวกศูนย์หรือ แปดร้อยบวกยี่สิบ นะครับ ก็ต่อไปทำเองนะครับ ตอนนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วใครที่ยังทำ แบบฝึกไม่เสร็จนะครับให้นักเรียนทำลงในสมุดให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาส่งครูในชั่วโมงหน้าหัวหน้าห้องบอกได้ครับ เอาครับสวัสดีครับ